สมาชิกเยอะครับในเรือนจำสมาชิกเยอะ
ครับ
ครับ
เขาเลือกให้ดูอะไรบ้างครับ
มีทุกอย่างครับสาระบันเทิงความรู้ ฝึกวิชาชีพข่าวเล็กๆน้อยๆเพลง รายการซีรีส์ต่างๆเกมโชว์มีหมดครับ
คือมันไม่ได้เป็นการถ่ายทอดสดเข้ามาใช่ไหมเหมือนเขาเลือกไว้แล้วว่าเนื้อหาแบบนี้ไม่ real time
ใช่เรียลไทม์ไม่ได้ใช่ครับ เขาจะมีสูตรในการคำนวณสัดส่วนของเนื้อหาแต่ละประเภท
อ๋อต้องให้ได้ส่วนผสมที่ครบทั้งสาระข่าวสารบันเทิง
บันเทิงครับ
ความรู้
ครับ
มีรายการโปรดไหมฮะของ ผู้ถูกคุมขัง
แต่ละคนเขาจะมีรสนิยม ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถามส่วนตัวผมอะผมก็ชอบอะไรที่มันแบบ มันตรงกับรสนิยมของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะชอบเกี่ยวกับพวกรายการเพลง
อืม
เนี่ยรายการของอาจารย์ปราดอะไรอย่างเงี้ย